เหลือ8สกัดมา ใส่ตัวใหญ่เบียดลูกแย่งลูกมาได้โซโล่เดียวหลุดไป3ว่าไงครับโยนไปให้เพื่อน ลูกนี้ยังติดแบ็คอีกเอายังชนมุนกันอยู่เบียดกันอยู่โอ้ลูกนี้โอ้โหแบ็คเครือเจ็ดสกัดออกมาได้นะครับ โยนยาวขึ้นมาให้เพื่อน เบอร์7ปีก นะครับเตะไปติด เหลือ8ได้ทุ่ม เหลือ8ทุ่มเข้ากลางมา ติดผู้เล่นเครือ7ฉีกโมงกันอยู่ เหลือ8เอาลูกลงได้ส่งเข้ากลางมาให้เพื่อน โดนเครือ7สกัด เครือ7ได้ลูกหลุดเดียวหรือเปล่าเอาแล้วเบอร์10ได้ลูกอีกแล้ว หลุดเดียวอย่างนี้ไม่พลาดนะครับหลุดเดียวอย่างนี้ ยิงเข้าไปนะครับมุมแคบ3-1นะครับเครือ7นำหนีห่างไปอีกแล้ว
ยังได้ประโยชน์อยู่
เอาสี่ลูกเลยพี่ ตอนนี้ใครยิง ไอ้ลิงยิง ลูกเลย
กองเชียร์บอกทำแฮตทริกไปเลยวันนี้กองเชียร์บอกให้ทำแฮตทริกไปเลย
ไอ้ภูมิยิง
อ๋อแต่แฮตทริกไปแล้วนะครับกองเชียร์บอกแฮตทริกไปแล้วนะครับสำหรับ นะครับศูนย์หน้าเบอร์10นะครับ
ไอเรมันยิงชูเสา
เหลือ8ได้ลูกส่งให้เพื่อน ติดโยนยาวมา
เฟรม
ติดผู้เล่นเครือ7แบ็คเครือ7โยนยาวเข้ากลางมา ส่งให้ เครือ8สกัดมา เครือ7เบียดแย่งลูกมาได้อีก
ไป
หลุดไปแล้วครับ ปีกขวา ล็อกเข้ากลางมา ติดผู้เล่นเครือ8เครือ7ยิงไกลเข้ามา โอ้โหลูกนี้ชนคานอีกแล้วครับ นิดเดียวครับลูกนี้ เครือ7ยิงอีกครั้งหนึ่ง4-1ลูกนี้ เบอร์18นะครับ แม็กหรือเปล่าครับแม็กดันขึ้นมายิงเองเลยนะครับโอ้
เดี๋ยวให้มันหมดครึ่งก่อน หมดครึ่งก่อน เอาหมดครึ่งเลยไหม เดี๋ยวจบครึ่งหนึ่งก่อน เอาอีกนะเอาอีกนะเอาอีกนะอย่าหยุดนะ
บุกโคตรโหด
ระวังระวังเฮ้ย
ลูกนี้ลองลักไก่ดูนะครับเครือแปด
เบียร์เฮ้ย
ยิงไม่เข้าสักทีต้องลองยิงไกลดูนะครับจากกลางสนามเลยนะครับ
กระโดดข้างกระโดดอีกฝั่ง
เครือเจ็ดส่งสั้นมาให้เบอร์สอง เบอร์สอง
เฮ้ย
เจ็ด เกือบไปนะครับลูกนี้ เมื่อกี้ไม่มีปัญหาเล็กน้อย เหลือเจ็ดสกัดออกไปนะครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว5 นาที5 นาที
เครือแปดได้ทุ่มเข้ามาให้เพื่อน ชุลมุนกันอยู่บอลติดน้ำนะครับส่งเข้ากลางมาให้เพื่อนเครือแปดชิงให้เพื่อน
โอ้โหไม้
เครือเจ็ดสกัดเอาไว้ ยังมาเข้าทางเครือแปด โยนให้เพื่อนอีกรอบหนึ่ง ผ่านไม่ผ่านเจอลุมสองเครือเจ็ดเคลียร์ออกมา มาเข้าทางเครือแปดอีกครั้งติดเครือเจ็ดเครือเจ็ดได้ลูก
เดินเข้าหา
เครือแปดยังได้ลูกสกัดไปคืน ส่งเข้าไปให้เพื่อนเพื่อนโยนเข้ามาเครือเจ็ดสกัดออกมาได้ เครือเจ็ดสกัดออกมาอีกครั้ง
เดินลูกเดิน
มาเข้าทางเครือแปด เบอร์15เครือแปด ไม่ผ่านผู้เล่นเครือเจ็ด ส่งมาให้เบอร์14โดนสกัดจากผู้เล่นเครือแปด เครือเจ็ดส่งให้เบอร์14ครับเครือเจ็ด เบอร์14ได้ลูก ปีกลำเลียงเข้าไป เครือแปดสกัดออกไปนะครับเป็นลูกทุ่มของเครือเจ็ด
เฟมัน แบ็กไซบูนะ
นี่แหละนี่แหละไผ่นี่แหละเวลาอย่างเงี้ยไผ่ก็อยู่อย่างเงี้ย
ปกติ บางทีเอามันเล่นหน้านะ
นั่นแหละไผ่ก็อยู่อย่างเงี้ย
มันเล่นข้าง
หน้าเราเยอะมาก บูมันมาก
เดินไปหมดดิ
พอแล้วพอแล้ว
เครือเจ็ดได้ทุ่ม
ได้แล้วเคลียร์
เครือเจ็ดทุ่มเข้ากลางมาโดนมงสกัดจากผู้เล่นเครือแปด ผู้เล่นเครือแปดได้ลูก มงสกัดอีกเข้าทางผู้เล่นเครือเจ็ด ผู้เล่นเครือเจ็ดได้ลูกส่งให้เบอร์10เบอร์10ยิงใกล้โอ้ติดผู้เล่นเครือแปดเครือแปดเบอร์14ว่าไงโยกหลอกนิดนึงโยนยาวเข้ามา โอ้โหลูกนี้สกัดพลาดยังไงครับผู้เล่นเครือแปดได้ลูก ยิงเจียวยังตัวสุดท้ายนะครับเบอร์9ผู้เล่นเครือเจ็ดสกัดออกข้างไป
ลงครับลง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 
อะไร
<laughs>
ผมเหนื่อยนะ
ผู้เล่นเครือแปดทุ่มเข้ามา เพื่อนชิงคืนให้ โอ้โหลูกนี้ไม่ทันครับออกข้างไปผู้เล่นเครือเจ็ดได้ทุ่ม ทุ่มยาวขึ้นมาให้เพื่อน ลูกนี้ออกไปอีกครั้งหนึ่ง ผู้เล่นเครือแปดได้ทุ่ม
ไม่ต้องห่างลูกดันขึ้นมาเลยดันมานี่เลยไม่ต้องฉีกออกไป
ทุ่มขึ้นหน้ามา ลูกนี้ยังไม่ออก ผู้เล่นเครือแปด เตะเข้ามาโดนสกัดจากผู้เล่นเครือเจ็ด
เสาด้วยลูกคุมเสาด้วย
ลูกนี้เป็นลูกเตะจากมุมธง ผู้เล่นเครือแปดโยนยาวเข้ามาหน้าประตู เครือเจ็ดสกัดออกไปอีกครั้งหนึ่ง
ชนะแล้วมั้ง มัธยมชนะไหม
ชนะครับ
ทำท่าดีใจนะ
ใช่ป่ะ แล้วก็ไป
ก็ชนะ
แต่ก็มัธยมชนะประถมยังไม่ได้แข่งประถมแข่งบ่าย
ใช่ครับประถมแข่งบ่าย
ก็เลยชายชนะหรือเปล่า
ชายชนะจะชนะ
เครือแปด โยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้ มาครับเครือแปดได้ลูกอยู่หน้าประตู เคลียร์ออกมาครับเคลียร์ยาวออกมาเลยแบ็คของเครือเจ็ดนะครับมาเข้าทางเครือแปดอีกครั้งหนึ่ง ยังได้ลูกอยู่นะครับลูกนี้ โยนเข้าปากประตู ลูกนี้เครือแปดมองโอ้โหประตูโอ้โหสุดยอดครับลูกนี้รับเอาไว้ได้นะครับมงโหนไปนิดเดียวนะครับเพื่อเล่นผู้เล่นเครือแปด ประตูเตะมาเข้าทางผู้เล่นเครือแปดเครือแปดเบอร์14ว่าไง ล็อกหลบเข้ากลางไป
ถ้าเปิดสูง
โยนขึ้นหน้าไปอีกครั้งหนึ่งติดผู้เล่นเครือเจ็ดเคลียร์ออกมายังมาติดผู้เล่นเครือแปด เครือแปดส่งให้เพื่อน เครือเจ็ดแย่งได้ อีกเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดโยนเข้ากลางให้เพื่อนโอ้โหไม่หลุดติดนิดเดียวนะครับผู้เล่นเครือแปดสกัด ออกมาได้ เครือเจ็ดยังได้ลูกอยู่ส่งคืนไปให้เพื่อนเบอร์17ลำเลียงลูกขึ้นมา ผู้เล่นเครือเจ็ดได้ลูก ล็อกซ้ายล็อกขวาส่งให้ใครครับ ล็อกผ่านหนึ่ง โยนไปเข้ากลางให้เพื่อนโอ้โหลูกนี้มันลึกไปนะครับ ประตูออกมาคว้าได้ ประตูเครือแปดโยนยาวเข้ามา มาเข้าทางผู้เล่นเครือเจ็ดผู้เล่นเครือเจ็ดชิงกันเข้ามา ผู้เล่นเครือเจ็ดเบอร์14ว่าไง หลุดไม่หลุดเบอร์10ว่าไงโอ้โหนี่ฉกลูกออกมายิงเฉียดเสาไปนิดเดียวนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วตัดออกเลย